โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระเถรานุเถระพระมัชฌิมะพระนวกะพร้อมทั้งน้องสามเณร แล้วก็ขอเจริญพรมายังญาติโยม อุบาสิกามีอุบาสกมาด้วยทั้งอุบาสกอุบาสิกา ที่ ทำที่ขวนขวายในการที่จะกระทำที่พึงให้แก่ตนเองอยู่อย่างนี้ทุกๆวันนะโยมนะ ก็หลายวันที่มานี้โยมพูดถึงในเข้าพรรษานี้หรือไม่ก็ภายในเดือนนี้เนาะก็มีคนตายนะ ไปหลายๆคนคนที่เกี่ยวข้องกับวัดเขาสนามชัยที่ญาติโยมวัดเขาสนามชัยของเรานะที่เป็นญาติของญาติอีกทีหนึ่งนะก็ก็เลยนึกถึงเรื่องเอาเรื่องของความตายมาพูดนะโยมนะโยมไม่ประนอมอาตมาเองก็ต้องตายนะโยมทุกๆคนที่เกิดมาเราก็ต้องตายโยมแต่ว่าเราจะตายแบบไหนจะทำที่พึ่งให้ตนเองได้แค่ไหนอะไรมันอยู่ที่ว่าความขวนขวายคนก็เหมือนญาติโยมวัดเขาสนามชัยนะทุกๆคนเลยมาแบบนี้อยู่ทุกๆวันขวนขวายดูแลพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรอยู่อย่างเงี้ยทุกวันอย่างเหมือนโยมวันแล้วก็โยมวันโยมโยมชื่ออะไรเอ่ยโยม โยมชื่ออะไรนะ โยมก็มาทุกมาทุกวันเหมือนกันนะช่วงหลังนี้ก็เห็นนะมาโยมเป็นชาวพม่านะโยมเนาะอาตมาเป็นแคมบูเดียโยม <laughs> เราก็ต่างชาติเหมือนกันโยมหัวอกเดียวกันนะโยม <laughs> ก็โยมนะเมื่อสมัยก่อนนะเมื่อสมัยพุทธกาลนะคนที่มีความตายคนที่ตายโดยอย่างอลังการสร้างมาโยมนะก่อนตายก็มีสวรรค์หกชั้นเอ่อเทวดาสวรรค์หกชั้นเอาราชรถมารับนะเขาทำสิ่งใดโยมก็ทำสิ่งนี้แหละทำเหมือนที่โยมทำนี่โยมเอ่อให้ทานตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วก็ได้แนะนำบทภริยาลูกๆทั้งหลายแล้วลูกของเขาก็เป็นอภิชาตบทแล้วก็เขาก็มีที่พึ่งนะมีสวรรค์เป็นที่ไป วันนี้ก็เช่นเดียวกันโยมอาตมาก็เอาเรื่องเรื่องของความตายมาพูดให้ญาติโยมฟังนะโยม ก็จะขออ่านพระไตรปิฎกตามลำดับโยมนะ ในอดีตการโยมเมื่อพระเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี เป็นเมืองที่ชื่อโด่งดังนะโยมเมืองพาราณสี พระโพธิสัตว์ก็ได้บังเกิดในสกุลของพราหมณ์คนหนึ่งอยู่ที่หมู่บ้านไกลประตูเมืองพาราณสีนั่นเอง ก็ได้สั่งสมทรัพย์สมบัติด้วยการเลี้ยงชีพด้วยการกสิกรรมก็เหมือนกับทำนานั่นเองนะโยมกสิกรรมพระโพธิสัตว์ได้มีบทอยู่สองคนมีมีบทและธิดาด้วยกันทั้งหมดทั้งสองคนนะโยมบทคนหนึ่งธิดาคนหนึ่งแล้วก็พระโพธิสัตว์นั้นเมื่อ เมื่อเจอบทเจริญไว้แล้วก็ได้แต่งงานให้แก่บทนั้นแต่งงานที่มีสกุลเสมอกัน ดังนั้นชนเหล่านั้นได้เป็นหกคนด้วยกัน พร้อมกับนางทาสีคนหนึ่ง คือพระโพธิสัตว์ภริยาบทธิดาและลูกสะใภ้และนางทาสีก็อยู่ในครอบครัวนั้นก็มีด้วยกันหกคนโยมนะอ่าก็ต้องมีหัวหน้าครอบครัวก็คือพระโพธิสัตว์โยมชนเหล่านั้นได้เป็นผู้มีความสมัครสมานสามัคคีกันยินดีกันอยู่ด้วยกันด้วยความรัก อยู่ด้วยกันด้วยความรักความผูกพันกัน พระโพธิสัตว์นั้นได้ให้โอวาทแก่ชนทั้งห้าที่เหลืออย่างนี้ว่าท่านทั้งหลายจงให้ทานโดยนิยามตามที่ทำนองที่หาได้หาได้มาเท่านั้นจงรักษาศีลจงกระทำอุโบสถกรรมเจริญมรณานุสติจงกำหนดถึงสภาวะคือความตายของแต่ละท่านนั่นเองโยมอุโบสถธรรมอุโบสถ อุบาสกทำอุโบสถกรรมอย่างไงโยมก็การรักษาศีลอุโบสถนะโยมเนาะการที่สมาทานศีลอุโบสถนั่นเองโยมแล้วก็ที่หัวใจสำคัญก็โยมก็คือเจริญมรณานุสตินะโยมเจริญมรณานุสติเจริญยังไงโยมนะ จะนึกถึงความตายนะโยมนะเจริญถึงความตายว่าความตายของเราเนี่ยความตายนี่เป็นของเรานี่เองความตายเป็นของยั่งยืนชีวิตของเราไม่เที่ยงนะโยม เอ่อเพราะว่าความตายของสัตว์เหล่านี้เป็นของยั่งยืนโยมชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน สังขารทั้งปวงไม่เที่ยงความเสื่อมสิ้นไปแห่งธรรมท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่ประมาททั้งกลางคืนและกลางวัน ให้กำหนดอยู่อย่างนี้ตลอดโยมไม่ประมาทเลยนะ ก็คือบอกคนทุกคนอยู่ในบ้านของตนเองให้ทำอย่างนั้นโยม ชนทั้งห้านั้นก็รับโอวาทว่าสาธุสาธุสาธุแปลว่าอะไรโยมสาธุแปลว่าดีละโยมนะรับถือว่ายอมรับยอมรับคำสั่งสอนของพระโพธิสัตว์นะโยมแล้วเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญมรณานุสติอยู่ก็เจริญมรณานุสติอยู่นะโยม อยู่มาวันอยู่มาวันหนึ่งพระโพธิสัตว์ไปนาโยมไปทำนานั่นเองพร้อมกับบทชายโยมไถนาอยู่ บทของเขาก็หลากอยากเยื่อออกมาไปลากอยากเยื่อออกมาเผาในที่ไม่ไกลบทนั้นได้มีอสรพิษอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่งนะมีงูโยมงูที่มีพิษนะโยมอยู่ที่จอมปลวก ก็ควันไฟไปกระทบที่ตาของอสรพิษนั้นมันก็โกรธก็เลื้อยออกจากเลื้อยออกมาแล้วคิดว่าภัยเกิดแต่เกิดแก่เราเพราะอาศัยคนผู้นี้ดังนี้แล้วจึงกัดบทชายนั้นตายในทีเดียวโยมจมจมทั้งเคียวพิษสองสี่เคียวนั้นนะโยมนะจมเลยนะโยม เขาก็ได้ลมลงตายทันทีในขณะนั้นนั่นเองน่าจะเป็นงูจงอางแล้วมั้งโยมนะคือกัดปั๊บตายปั๊บเลยโยมไม่มีโอกาสได้ไปรักษาไปหาหมอเลยโยมพระโพธิสัตว์ก็เหลียวดูมาก็เหลียวมาก็เห็นเห็นบทชายนั้นลมลงอยู่ในที่นั้นจึงหยุดโคแล้วก็ไปหาบทชายที่ตายแล้วนั้นจึงยกบทนั้นคืนไปให้นอนที่โคนไม้แห่งนั้นคือไม่มีความตกใจเลยโยมไม่ได้ว่าโอ้บทของเราตายแล้วก็ร้องห่มร้องไห้เงี้ยไม่มีโยม ไม่มีเลยคือว่าเขาได้เจริญมรณาสติมาดีแล้วก็ได้คลุมผ้าไว้แล้วก็ไม่ร้องไห้ไม่ปริเวไม่ปริเทวนาการร่ำไรไถนาไปพลางกำหนดถึงเฉพาะถึงความเป็นอนิจจังว่าก็สิ่งที่มีการแตกไปเป็นธรรมดาก็แตกไปแล้วเออเรากำหนดได้แบบนั้นให้โยมเนาะก็เหมือนแจกการนั่นแตกนะโยมเนาะจะเอามาต่อกลับมามันก็ได้นะแต่ว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วเออเหมือนแจกการแตกเหมือนแก้วแตกเข้ามาดูสิโยมบททั้งคนนะไม่ใช่ว่าไม่รักนะโยมนะบทบทดีด้วยโยมบทคนเนี้ยเป็นดีมากอืม เออนะอืม สิ่งที่เอ่อสิ่งที่แต่สิ่งที่มีการแตกไปเป็นธรรมดาก็แตกไปแล้วสิ่งที่มีความตายเป็นธรรมดาก็ตายไปแล้วสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงสำเร็จแล้วด้วยความตาย ในที่สุดของชีวิตของคนเราทุกๆคนก็ด้วยความตายนะโยมทุกๆคนก็ต้องตายโยมนะ พระโพธิสัตว์นั้นเห็นบุรุษผู้คุ้นเคยกันคือคนที่มีความสนิทสนมกันนั่นเองก็เดินมาแล้วก็จึงกล่าวว่า จึงกล่าวว่าจึงกล่าวกับบุคคลที่คุ้นเคยกันนั้นว่าท่านจะไปในในเรือนหรือพ่อ เมื่อเขากล่าวว่าจ้า ถ้าอย่างนั้นท่านจึงแวะไปที่เรือนของแม่ของพวกเรา แล้วก็บอกกับนางปรามณีว่า วันนี้ไม่ต้องนำภัตตาหารเพื่อบุคคลสองคนมา เหมือนดังแต่ก่อนเพิ่งนำเพิ่งนำอาหารมาเฉพาะสำหรับคนคนเดียวเท่านั้นเมื่อก่อนนี่เอาอาหารมาเนี่ยเพื่อคนสองคนนะเรากับบทแต่วันนี้ไม่ต้องก็บอกนางปรามณีอย่างนั้นและเมื่อก่อนทาสีผู้เดียวเท่านั้นนำอาหารมาแต่วันนี้คนทั้งสี่คนเพิ่งนงเพิ่งนุ่งห่มผ้าขาวถือของหอมและดอกไม้เป็นต้นมาเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่าคนนั้นตายไปแล้วบ่งบอกเป็นในในนะไม่ได้บอกว่าเออลูกชายตายแล้วนะไม่ได้บอกอย่างนั้นนะเออ บอกบอกในทางอ้อมแต่เขาก็รู้กันโดยในโยม บุรุษนั้นรับคำนั่นแล้วก็ได้บอกแก่นางพรามณีเหมือนอย่างนั้นนางพรามณีนั้นถามว่าพ่อข่าวนี้ท่านใดมาแต่ใดมาใครบอกท่านมาเนี่ยนะ บุตรนั้นก็ตอบว่า พราหมณ์จ้าพราหมณ์เป็นผู้ให้มานะแม่เจ้าว่าอย่างนั้น นางพรามณีก็รู้ได้ว่าบทของเราใต้แล้วบทชายของเราใต้แล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีความร้องไห้เลยโยมนะ แม้ความปริวิตกสักว่าความหวั่นไหวใจก็ไม่ได้มีแก่นางพรามณีนั่นเลย นางก็มีจิตใจอบรมไว้ดีแล้วอย่างนี้ก็ได้ นุ่งห่มผ้าขาวถือของหอมและดอกไม้เป็นต้น แล้วก็ให้ถืออาหารก็ไปสู่ แล้วก็ไปพร้อมกับคนที่เหลือก็คนที่เหลือมีเท่าไหร่ก็ไปด้วยกันทั้งหมดเลยทั้งลูกสะใภ้ทั้งลูกสาวแล้วก็ทั้งทาสีก็ไปด้วยไปที่สถานที่ไถนานั่นเอง แม้คนคนเดียวก็ไม่มีความร้องไห้หรือความร่ำไรใดๆทั้งสิ้นพระโพธิสัตว์นั่งที่ร่มเงาที่บทชายนั้นนอนนั่นแหละบริโภคอาหารบริโภคอาหารพระโพธิสัตว์นั่งที่ร่มเงาของบทชายที่นอนอยู่นั่นแหละบริโภคอาหารแล้วในเวลาเสร็จการบริโภคอาหารแล้วคนเหล่านั้นแม้ทั้งหมดก็ไปหาฟืนมา ยกบุตรชายนั้นคืนสู่เชิงตะกอนโยมไม่ได้มีสวดนะไม่ได้เอาไปสวดไปอะไรเลยโยม บูชาด้วยของหอมและดอกไม้แล้วก็เผา เผาเลยโยมน้ำตาแม้สักหยดเดียวไม่มีแก่ใครใครเลยไม่มีใครร้องไห้โยมเด็กหนุ่มด้วยนะโยมนะ บทที่เป็นที่รักโยมก็ทำได้ขนาดนี้สุดยอดนะโยมนะพวกเราเองก็ควรทำแบบนั้นเหมือนกันโยมก็การร้องไห้เนี่ยก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคนที่ตายไปแล้วนะโยม ทั้งหมดนี่เป็นผู้เจริญมรณานุสติไว้ดีแล้ว ด้วยเดชแห่งศีลของคนเหล่านั้นภพของท้าวสกะถึงความเดือดร้อนถึงความแสดงอาการอันร้อนแล้วโยมเทวดาร้อนใจเลยโยมดูสิ ด้วยศีลของคนเหล่านั้นนะโยมนะท้าวสกะนั้นทรงใคร่ครวญอยู่ว่าใครหนอประสงค์จะให้เราเคลื่อนออกจากที่ดังนี้แล้วก็ทรงทราบความที่ ความร้อนเพราะเดชแห่งศีลของชนเหล่านั้นเป็นผู้มีความเป็นผู้มีความเลื่อมใส มีมีความเลื่อมใสจึงซึ่งดำริว่าเราจะไปสำนักของชนเหล่านั้นแม้เทวดาก็มามาอย่างสู่โลกมนุษย์นะโยมนะ มาแบบให้เห็นเห็นเลยโยม มาเห็นเห็นเลยแต่ว่ามันไม่ใช่มาแบบเพศท้าวสกะน่าน่าจะมาจากเพศอื่นนะโยมนะ ทำให้พวกเขาทำให้เขาพวกเขาบรรลือสีหนาทในเวลาเสร็จสิ้นการบรรลือสีหนาทจึงได้กระทำนิเวศของชนเหล่านั้นให้เต็มไปด้วยรัตนะทั้งเจ็ดแล้วจึงมาอันนี้ความอันนี้คือความดำริของท้าวสกะนะโยมนะครับดังนี้แล้วจึงเสด็จไปในที่นั้นโดยเร็วแล้วก็ประทับยืนอยู่ที่ป่าช้าและจึงตรัสว่าโอ้ โยมแบบมาในเพศท้าวสกะเลยโยมนะเออดูสิ มาแบบเทวดาเลยโยมถ้าหาพวกเราเห็นคงไม่ได้คอหวยนะโยมเนาะ ขอถูกรางวัลที่หนึ่งเนี้ยไม่ต้องโยมโอ้ก็ทำบุญมาขนาดนี้ไม่ขอแล้วเนี่ยนะก็เจริญมาเจริญมรณานุสติแบบนี้แสดงว่าทรัพย์สินอื่นไม่ต้องการแล้วแต่ว่าท้าวสกะก็ให้อยู่ดีโยมทรัพย์สมบัติเป็นของเขาอยู่แล้วโยมท้าวสกะก็ตรัสว่า พ่อพวกท่านทำอะไรกันหรือ ชนเหล่านั้นไม่ได้บอกว่าเผาบทนะโยมนะบอกว่า พวกเราเผามนุษย์คนหนึ่งดูสิไม่แบบว่าบทชายของเราตายเราเผาเผาบทชายของเรานะ พวกเราเผามนุษย์มนุษย์คนหนึ่งท้าวสกะตรัสว่าพวกท่านจะคงไม่เผามนุษย์เป็นแน่แต่เห็นจะจะเผาเนื้อตัวหนึ่งแล้วก็ปิ้งอยู่ จะจะฆ่าเนื้อตัวหนึ่งแล้วก็ปิ้งอยู่ปิ้งนางกินอยู่เพื่อจะกินเนื้อนั้นอยู่นะ ชนเหล่านั้นก็กล่าวว่านายข้อนั้นก็หาไม่ได้พวกเราเผาเฉพาะมนุษย์เท่านั้นไม่ยอมบอกด้วยนะโยมว่าบทแสดงว่าใจแข็งมากเลย <laughs> ท้าวสกะก็ตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเขาคงจะเป็นมนุษย์ที่เอ่อที่มีเวรต่อพวกท่านพวกที่แบบอาจจะเป็นโจรหรือว่าเป็นคู่เวรกันนะโยมนะถ้าไม่เผาแบบหน้าตาเฉยนะไม่มีความเศร้าโศกเสียอกเสียใจเลย ถ้าเป็นพวกเรานี่อาจจะน้ำตาคงจะไหลเยิ้มกระดาษทิชชูหมดเป็นมวลละมั้งโยมนะแต่คงไม่หรอกโยมวัดเขาสนามชัยนะจิตใจเข้มแข็งดีอยู่ ถึงว่าจะมีความเศร้าโศกอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในใจนะโยมนะเจริญพรโยม เดี๋ยว อ๋อสาธุ <laughs> ต้องถอดแว่นโยมถ้าอยากรู้ว่าหน้าใครเป็นใครต้องถอดแว่นหน่อยหนึ่งเอาแว่นเนี่ยดูได้เฉพาะหนังสือจริงๆโยมถ้าดูไปที่อื่นนี่มีปัญหาเลยโยม ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์จึงกล่าวกับพระจึงจึงกล่าวกับ ท้าวสกะนั้นว่า นายเขาเป็นบทผู้เกิดแต่อกของพวกเราไม่ใช่คนมีเวรกันเลยบอกนี่บอกแล้วนะเริ่มออกแล้วบท ท้าวสกะจึงตรัสว่าถ้าอย่างนั้นเขาคงจะเป็นบทที่ไม่เอาไหนเลยเป็นบทที่ไม่น่ารักของพวกท่านเลยสมัยนี้มีนะ ลูกชายเกิดมาเนี่ยหมาสร้างแต่ความเดือดร้อนเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอะไรสารพัดโยมนะพ่อแม่ไม่ได้มีความสุขเลยบางครั้งสร้างแต่ความเดือดร้อนก็มีถมไปเนาะถ้าเราจะไปเจาะจงแต่แต่ละที่แต่ละที่ก็เป็นอย่างนั้นนะส่วนมากจะหาบทที่จะเอิบอิ่มย่างความใจของพ่อแม่ให้เอิบเอิบอิ่มเนี่ยมันน้อยมากอาจจะหนึ่งในร้อยก็ว่าได้หนึ่งในพันหนึ่งในแสนก็ว่าได้อยู่นะแต่โยมแม่ประนอมโชคดีมากอาจารย์เก่งได้มาบวชในศาสนารู้สึกว่ามีลูกชายคนเดียวด้วยเนาะ โอ้สาธุสาธุโยมอภิชาตบทของแท้ก็เป็นอาจารย์กรรมฐานด้วยนะโยมนะก็เป็นอาจารย์ของพวกอาตมาของอาตมาเองอาตมาก็ได้เข้ากรรมฐานก็ได้อาจารย์ถึงซึ่งเป็นลูกชายโยมแม่ประนอมเนี่ย ให้อารมณ์กรรมฐานก็ดูแลสำนักดูแลนี่ได้ดีมาก พระโพธิสัตว์กล่าวว่านายเขาเป็นบทที่รักยิ่งของพวกข้าพเจ้าเป็นบทที่รักยิ่งนะท้าวสักกะจึงตรัสว่าเมื่อเป็นเช่นนั้นเพราะเหตุไรท่านจึงไม่ร้องไห้เล่าอ้าวถ้าเป็นบทที่รักทำไมไม่ร้องไห้เล่าอ้าวพระโพธิสัตว์นั้นเมื่อจะบอกถึงเหตุเหตุที่ไม่ร้องไห้จึงกล่าวคาถาที่หนึ่งว่า บทของข้าพเจ้าละทิ้งร่างกายของตนไปดุจงู ดุจงูลักทิ้งคราบเก่าฉะนั้นเมื่อร่างกายแห่งบทของข้าพเจ้านั้นใช้อะไรไม่ได้แล้ว พอตายแล้วร่างกายก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วกระทำกาละไปแล้วอย่างนี้บทของข้าพเจ้าถูกเผาอยู่ย่อมไม่รู้สึกถึงความร่ำไรของพวกญาติเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่เศร้าโศกคติของตนมีอย่างใดเขาก็ยอมไปสู่คติของตนอยู่อย่างนั้นนั่นเองนะโยมเนาะ ตายไปแล้วใครจะทำยังไงก็ไม่มีรู้สึกตัวแล้วไม่มีความรู้สึกตัวแล้วเผาก็เผาไปเนาะเขาไม่ร้องไห้เเขาไม่ไม่ได้ร้องโอดอวนเลยแล้วเราไปร้องไห้ทำไมเล่าเนาะโยมเนาะอืม อ่า ส่วนอ่า อ่าอรรถกถาจะไม่ขออ่านเนาะโยมนะจะขอละไปนะ คราวนั้นก็หลังจากที่พระโพธิสัตว์พูดอย่างนั้นแล้วโยมท้าวสักกะนั้นก็ได้ฟังของคำของพระโพธิสัตว์นั่นแล้วจึงได้ตรัสถามนางพรามณีว่าเอาถามถามแม่มึงอ้าวผู้ชายถือว่าจิตใจแข็งแรงเอาผู้หญิงเนี่ยนะที่อุ้มบุตรที่อุ้มทองมาทั้งเก้าเดือนจะไม่รักบุตรเนี่ยอ่าคงไม่ได้แล้วจะไม่ร้องไห้คงไม่ได้แล้วคราวนี้เอา ทดสอบแม่มั้งนะแม่เขาเป็นอะไรแก่ท่านนางพรามณีตอบว่านายเขาเป็นบทที่รักของข้าพเจ้าข้าพเจ้าบริหารมาด้วยครรภ์ทั้งสิบเดือน อันนี้ก็บอกสิบเดือนนะโยมนะ ให้ดื่มน้ำให้ดื่มถันแล้วก็บำรุงเลี้ยงให้เจริญเติบโต ท้าวสกะก็ตรัสไปอีกว่าแม้ บิดาไม่ร้องไห้เพราะเป็นบุรุษที่ยกวัยเป็นบุรุษในจิตใจอาจจะเข้มแข็งส่วนหทัยของมารดาอ่อนโยนเพราะเหตุไรท่านจึงไม่ร้องไห้เล่า ทำไมไม่ร้องไห้เล่าคราวนี้นางพรามณีก็กล่าวคาถาที่สองนะโยมเดี๋ยวเขาเก่งนะโยมเขากล่าวเป็นคาถาเลย คนสมัยนี้ไม่รู้จะกล่าวคาถาได้ไหมโยม บทของเดฉันนี้เดฉันไม่ได้เชื่อเชิญให้เขามาจากปรโลกโอ้โหโยมสุดยอดเลยนะสำนวนนะเขาไม่ได้เชื่อเชิญจากปรโลกเลยโยมเขาก็มาของเขาเองแม้เมื่อจะไปจากโลกมนุษย์นี้เดฉันก็ไม่ได้อนุญาตให้เขาไปเลยอ่าไม่ได้ไปลานะโยมนะแล้วก็ไม่ได้ให้ตายนะโยม ไม่ได้ให้อนุญาตให้ไปเลยเขาก็นี่นะโยมนะ เขาก็มาอย่างใดเขาก็ไปอย่างนั้นการปริเทวนาถึง ถึงบทที่ถึงบทของเดชานที่ไปจากมนุษย์โลกนี้แล้วจะเกิดประโยชน์อะไรอ่านะโยมโยมเล็กดูสิความคิดของบุคคลนะ เป็นปุถุชนนะโยมไม่ใช่อริยบุคคลนะไม่ใช่อริยบุคคลนะโยมเป็นปุถุชนคิดได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นปุถุชนถ้าอบรมจิตใจแล้วก็ยอมทำได้โยมฝึกกันได้โยมสิ่งเหล่านี้เราฝึกได้ ความตายก็เป็นมรดกของพวกเราทุกๆคนโยม บทของเดฉันถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงความร่ำไรของพวกญาติเพราะฉะนั้นเดฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงเขาคติของเขาเป็นอย่างใดเขาก็ไปสู่คติของเขาเป็นอย่างนั้นนั่นเองเนี่ยโยมแสดงว่า เขาเป็นคนที่อบรมจิตมาดีแล้วพูดได้ดีมาก ลำดับนั้นท้าวสักกะจึงได้ ได้สดับคำของนางพรามณีนั้นแล้วจึงตรัสถามน้องสาวอ้าว พ่อแม่ก็ทำใจได้ขนาดนี้น้องสาวจะเป็นยังไงโดยปกติพี่น้องนี่จะรักกันมาก จึงได้ตรัสถามน้องสาวว่าแน่แม่เขาเป็นอะไรแก่เธอน้องสาวกล่าวว่าเขาเป็นพี่ชายของเดฉันจะนาย เป็นพี่ชายเป็นพี่ชายของเดฉันนะจ๊ะว่าอย่างเงี้ยท้าวสักกะก็ตรัสว่าแน่แม่ธรรมดาน้องสาวทั้งหลาย ย่อมมีความเสน่หาความรักใครในพี่ชายเพราะเหตุไรเธอจึงไม่ร้องไห้เล่า ฝ่ายน้องสาวนั้นก็ได้กล่าวคาถาที่สามโยมเก่งกล่าวคาถานะโยมเมื่อพี่ชายตายแล้วหากได้ฉันจะเพิ่งร้องไห้ได้ฉันก็จะผายผอม ถ้าร้องไห้แล้วจะผอมนะโยมนะกินไม่ได้นอนไม่หลับเนี่ยนอนไม่หลับเนี่ยจะผอมแล้วเมื่อได้ฉันร้องไห้อยู่จะมีผลอะไรความไม่ยินดีก็จะพึงเจริญแม้แก่พวกญาติพวกญาติทั้งหลายและแก่พวกสหายของดิฉันให้ยิ่งขึ้นอืมญาติก็ห่วงใยแล้วโอ้ทำไมไม่กินข้าวกินปลาเนาะจะไปร้องไห้ไปถึงไหนบางคนร้องไห้เป็นอาทิตย์นะโยมนะ คิดถึงเมื่อไหร่ร้องไห้เมื่อนั้น โยม เอ่อ โยมเจี๊ยบยังไม่หายเศร้าเลยโยม หน้าตาก็ยัง อาตมาเห็นว่าโยมเจี๊ยบยังเศร้าอยู่นะว่าอย่างเงี้ย เลยไม่กล้าไม่ค่อยกล้าถามโยมเจี๊ยบเท่าไหร่ โยมก็กลัวแกจะร้องไห้มาเดี๋ยวอาตมาร้องไห้ตั้งโยม พี่ชายของเดฉันถูกเผาอยู่ก็ไม่รู้สึกถึงความร่ำไรของพวกญาติเพราะฉะนั้นเดฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงพี่ชายคติของตนมีอย่างใดเขาก็ไปสู่คติของตนอยู่อย่างนั้นนั่นเอง ตอบเหมือนกันคล้ายๆกันนะโยมนะ แตกต่างกันนิดหน่อยโยม ท้าวสักกะนั้นครั้นได้สดับถ้อยคำของหญิงผู้เป็นน้องสาวแล้วจึงได้ตรัสถามภรรยาของบุตรที่ตายแล้วนั้นว่าแน่แม่เขาเป็นอะไรแก่เธอเออโยมเมื่อสองสามวันนั้นก็มีผู้หญิงที่เป็น สามีตายโยมมา บังสกุลให้โยมโอ้โห แค่บอกว่าจะให้สวดมนต์เท่านั้นแค่มันก็จะจะร้องไห้อาตมาก็ ไม่กล้าถามอะไรอีกโยมอย่างนั้น คือมันสร้างโศกนะโยมนะความรักในสามีในกับคนที่รักกับคนที่รักที่ตายไปแล้วเนี่ยมัน ถือว่าบีบคั้นหัวใจพอสมควรโยมนะ ภรรยาตอบว่าเขาเป็นสามีของดิฉันท้าวสักกะตรัสว่าธรรมดาสตรีทั้งหลายเมื่อสามีตายไปก็ยอมเป็นหญิงม่ายโยมยอมเป็นหญิงม่ายไรที่พึ่งเพราะเหตุไรเธอจึงไม่ร้องไห้เล่า ภรรยาของเขานั้นก็ได้กล่าวคาถาอีกโยม เด็กที่ร้องไห้ขอพระจันทร์อันโคจรในอากาศฉันใดการที่บุคคลเศร้าโศกถึงบุคคลที่ละ ละโลกนี้ไปสู่ปริโลกนี้แล้วไปสู่ปริโลกหน้าแล้วก็มีอุปมาฉันนั้นเหมือนกันสามีของดิฉันถูกเผาอยู่ ย่อมไม่ถึงย่อมไม่รู้สึกถึงความร้องไห้ของพวกญาติเพราะฉะนั้นดิฉันจึงไม่เศร้าโศกถึงสามีนั้นคติของตนมีอย่างใดเขาก็ไปสู่คติของตนอยู่อย่างนั้นนั่นเองโยม ถือว่าเก่งมากโยม ท้าวสักกะได้สดับธรรมได้สดับคำของภริยาแล้วก็จึงตรัสถามทาสีว่าแม่เขาเป็นอะไรแก่เจ้าทาสีก็ ตอบว่าข้าแต่นาย เเขาก็เขาเป็นนายของดิฉัน เ เจ้าจะประดูบุรุษนี้เบียดเบียนโบยตีใช้สอยเป็นแน่ เพราะฉะนั้นเจ้าจึงไม่ร้องไห้จึงคิดว่าบุรุษนี้พ้นไปแล้วเสียดายแล้วก็ดีทาสีนั้นก็ตอบว่าท่านพูดอย่างท่านพูดอย่างนั้นไม่ถูกเลยคำที่ท่านพูดนี้ไม่สมควรแก่นายของดิฉัน ลูกเจ้า ลูกเจ้านายของดิฉันนี้เปรียบด้วยขันติพร้อมไปด้วยขันติเมตตาและความเอ็นดูได้เป็นผู้เสมือนบทที่ดิฉันให้เจริญเติบโตแล้วในอกอันนี้คือทาสีนะโยมนะ อืม พอบุคคลเหล่านั้นพูดจบแล้วโยมท้าวสักกะได้สดับธรรมคำทั้งหมดนี้แล้วจึงเลื่อมใสและจึงตรัสว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทเจริญมรณานุสติแล้วจำเดิมแต่นี้ไปท่านทั้งหลายไม่ต้องทำการงานด้วยมือของตนแล้วเราเป็นท้าวสักกะเทวราชเราจะกระทำรัตนเจ็ดประการอันหาประมาณไม่ได้ในเรือนของพวกท่านโยมเนรมิตเลยโยม ท่านทั้งหลายจงให้ทานรักษาศีลอยู่จำอุโบสถจงเป็นผู้ไม่ประมาทครั้นให้โอวาทแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วกระทำในเรือนกระทำเรือนของคนเหล่านั้นให้มีทรัพย์มากนับประมาณไม่ได้แล้วก็หลีกไป เ, เป็นเศรษฐีในขณะนั้นเลยโยมคราวนี้ไม่ต้องไปไถนาแล้วโยมเนาะก็ทำบุญอย่างเดียว โยมก็พระศาสดาครั้น แสดงพระธรรมเทศนานี้แล้วจึงทรงประกาศสัจธรรมทั้งหลายแล้วก็ประชมชาดกในการจบสัจจะกุตุมพีดำรงอยู่ในโสดาปโสดาปฏิผลโสดาปฏิผลกุตุมพีนะโยมกุตุมพี ทาสีในครั้งนั้นได้เป็นนางคุชชุตราในบัดนี้ ธิดาในครั้งนั้นได้เป็นนางอุบลวรรณาในบัดนี้บุตรในครั้งนั้นได้เป็นพระราหุลในบัดนี้มารดาในครั้งนั้นได้เป็นนางเขมาในบัดนี้ส่วนพราหมณ์ในครั้งนั้นก็คือ เราตถาคตฉะนั้นแหละนิยมนะคือนี่เป็นครอบครัวของพระโพธิสัตว์โยมจนเราเห็นว่าโยมเขาเกิดเกี่ยวข้องเป็นญาติกันจนชาติสุดท้ายนะโยมนะอืมก็ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออวยพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุวันนะสุขภละแล้วก็เจริญด้วยธรรมวินัยของพระผู้มีพระเจ้าจงเป็นผู้ไม่ประมาทนะโยมนะให้มี สุคติเป็นที่พึ่งแก่ตนเองจนกว่าจะถึงพระนิพพานอันไกลนี้ด้วยเทอญขอเจริญพร ขอโอกาสพระเถระให้พรเป็นภาษาบาลีนะ ภาวะโตสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันตุสัพพเทวตาขอเหล่าเทวปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ